อู่หรรษาสวัสดีทุกท่านนะคะ เพื่อนๆลูกค้า เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาฝากให้ได้รับชม ถ้าสนใจก็มารับกลับไปไว้ใช้งาน ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะคะ ลูกค้าสองลำนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวกันก็คือฮีโน่หัวตอนเดียวเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงสี่สูบ common rail เทอร์โบค่ะ มาสภาพสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องและคัสซีค่ะ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ หัวสองคันนี้น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันค่ะ ลูกค้า หัวสีบรอนซ์เทาสวยมากๆนะคะ สภาพหัวเดิมนะคะ อ่า มาแบบสวยกิ๊กแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะสองคันนี้ลงใหม่ก็ยังโสดยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าทำเป็นรถดัมพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนอ่า เจ โอ ห้า ดี คัสซีนอกจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะคะ พร้อมเล่มทะเบียนพร้อมชุดแต่งค่ะ ท่านไหนสนใจมาดูได้สภาพสวยมากๆอ่าเดี๋ยวพาดู คันแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพหัวสวยมากๆค่ะลูกค้า ไม่มีชำรุดนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวพาดูภายในเก่าเก็บจากญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาถอดซักล้างนะคะ โอ้โห เบาะยังดูตึงทั้งสองฝั่งเลย สวยๆนะคะ ข้างบนก็ไม่ค่อยเปื้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็รื้อหมดทั้งคันซักใหม่ประกอบใหม่นะคะ หุ้มเป็นเบาะหนังแล้วก็ วี ไอ พี รองเท้ายาวไปอีกฝั่งนู้นให้ลูกค้า ชอบแบบไหนก็มาเลือกจับจองได้ค่ะลูกค้า คัสซีสวยมากนะคะ สไตล์คัสซีตัวนี้เป็นปลายเรียวนะคะ ยาวอยู่ประมาณ ห้า เมตรกว่าค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับตัวคัสซี เพลาท้ายนะคะ มาแบบแห้งเลย สวยๆ ยังโสดนะคะ ท่านไหนสนใจอยากรับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแล แวะมาเยี่ยมชมจับจองได้ที่อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ อ่าสภาพเครื่องนะแห้งมากๆ ตัวนี้ เป็น เจ โอ ห้า ดี นะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเรายกให้ดูกัน ยกได้ไหม อ้าวเบาอยู่ค่ะลูกค้า อ่าเดี๋ยวพาดูข้างล่างหัวเก๋งนะคะ ตัวนี้ ไม่มีชำรุดมาเลย สภาพสวยมากๆ หายากนะคะ สภาพนี้นะคะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่ มาดูมาจับจองได้นะคะ ยังโสดนะคะ รีบเลยค่ะ วันนี้มาลงสองคัน แล้วก็มี ว่างแค่สองคันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มาสองนะคะ ลูกค้าได้จับจองไปไว้ใช้งานแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบ ความเร็วเทอร์โบนะคะ มาสวยมากค่ะ อีกคันนะคะ ตัวนี้ ก็สภาพเดียวกันค่ะ ลูกค้าคัสซีสวยมากๆ มาบริษัทเดียวกันนะคะ สวยมากค่ะ เพลาท้าย เพลาท้ายมาแห้งๆแบบนี้เลย งานสวยนะคะ มาดูได้นะคะ มาทดลองขับ มาดูงานตัวจริงได้นะคะ ที่อู่หรรษาเรายินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูคอนโซลคันนี้กันบ้าง ก็เป็นรุ่นเดียวกันบริษัทเดียวกันนะคะ หัวเดียวสีเดียวกันเลยค่ะอ่าคอนโซลนะคะ มาสวยทั้งสองคันเลยนะคะ ลงสดใหม่วันนี้เลยนะคะ ฝากถึงลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม อยากรับกลับไปใช้งาน สองคันนี้ยังโสดยังว่างนะคะทำเป็นรถดัมพร้อมทะเบียนนะคะ จบอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะคะอันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ก็พามาดูรถที่เข้าใหม่วันนี้สองลำนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ